สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องแม่โจ้Channelจะพามาทำกล้วยบวชชีค่ะพี่น้อง
เอาไหมบ่
นี่ค่ะเป็นกล้วยเด้อจ้าพี่น้องกำลังสุกพอดีค่ะนี่แม่โจ้กำลังอ่าจะมาหั่นกล้วยกันเนาะค่ะหั่นกล้วยเฮาก็จะไปทำกล้วยบวชชีจ้าส่วนผสมเฮาก็จะมีกะทิค่ะพี่น้องง่ายๆนะคะใบเตยจ้าแล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงเนาะค่ะพี่น้องมาค่ะเฮามาหั่นกล้วยกันเลยอันนี้เป็นกล้วยลูกเล็กนะคะจากบ้านนอกเฮาจ้ะจากขอนแก่นเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าเป็นกล้วยปลอดสารจากบ้านๆเฮาแหมพี่น้องนี่ค่ะมันเป็นกล้วยสุกคาเครือนจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันจะหวานธรรมชาติได้จ้ะพี่น้องแกกำลังสุกพอดีเลยเนาะกล้วยจากขอนแก่นที่แม่โจ้กลับอ่ากลับบ้านนอกขอนแก่นเนาะค่ะเนาะเราก็จะหั่นครึ่งเลยเด้อจ้าทำกินง่ายๆจ้ะพี่น้องเพราะว่าส่วนผสมเขาก็บ่หลายอย่างเนาะค่ะเพราะว่ากล้วยเราก็มีอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเราบ่ได้ซื้อเนาะไม่ได้ซื้อนะคะนี่ค่ะที่ได้ซื้อก็จะเป็นน้ำตาลเนาะจ้ะพี่น้องมีน้ำตาลกับกะทิเนาะจ้ะถ้าเรากินไม่ทันเราก็มาทำเป็นของหวานนี่แหละจ้ะพี่น้องกล้วยบวชชีนี่แหละเนาะกล้วยงามๆเลยพี่น้องกล้วยบ้านๆเฮาเนาะค่ะเนาะเฮาก็ใส่กล้วยที่ว่ายังบ่สุกเยอะเนาะจ้ะพี่น้องสุกประมาณนี้กล้วยยังไม่สุกหมดนะแม่โจ้จะใส่ไอ้ที่สุกสุกพอดีนะคะพี่น้องที่ยังบ่งอมเนาะจ้ะพี่น้องสุกพอเหลืองๆน่ะจ้ะนี่แหละสุกพอเหลืองนี่แหละจ้ะพี่น้องก็บ่ได้ถ่ายคลิปอันเป็นกล้วยบวชชีนานแล้วเนาะจ้ะพี่น้องก็เลยเรากินไม่ทันเราก็มาทำเป็นของหวานค่ะพี่น้องจ้ะค่ะพี่น้องเฮาหั่นกล้วยเสร็จแล้วเฮาก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะกล้วยบวชชีแซ่บๆจ้าพี่น้องค่ะพี่น้องเฮาเติมกะทิกับใบเตยแล้วนะคะเฮาก็สิมาเติมน้ำตาลค่ะเอาตามชอบเลยเนาะค่ะพี่น้องเฮาจะชิมเบิ่งก่อนเนาะถ้าบ่ชอบหวานก็บ่ต้องใส่เยอะเด้อพี่น้องจ้า ให้มันเหลือสองหนูจะสูบคักหลายค่ะนี่ใบเตยของแม่โจ้เนาะพี่น้อง แล้วก็น้ำตาล รอให้น้ำตาลเดือดนะคะเราก็จะเอากล้วยลงเนาะค่ะเนาะ กล้วยลงเนาะจ้าค่ะพี่น้องเราจะเอาน้องกล้วยลงเลยนะคะ กล้วยบวชชีค่ะ นี่ค่ะน่ากินบ่ค่ะพี่น้อง กล้วยบวชชีของแม่โจ้เนาะค่ะ ทีนี้เราก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ให้กล้วยบวชชีของเราสุกเนาะค่ะพี่น้อง ขั้นตอนง่ายๆค่ะ มีแค่กล้วยนะคะ กล้วยที่เราเอามาจากบ้านเนาะค่ะ มีใบเตย มีกะทิน้ำตาลค่ะ พี่น้อง ง่ายง่ายได้จ้ะพี่น้อง ง่ายเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาค่ะ เดี๋ยวน้องก็จะสุกนะคะ เราก็จะได้จัดเสิร์ฟเป็นกล้วยบวชชีแสนอร่อยเนาะจ้ะเนาะ ทำง่ายๆค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง กล้วยบวชชีของแม่โจ้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งใบเตยหอมๆ กล้วยกำลังงามเลยพี่น้องจ้ะ กล้วยบ้านๆเฮาจ้ะพี่น้อง บ่ได้ซื้อได้หาเนาะค่ะ เอามาจากขอนแก่นบ้านนอกเนาะค่ะ ที่บ้านแม่โจ้เนาะค่ะพี่น้องจ้ะ เราก็ซื้อแค่น้ำตาลเนาะค่ะ กับกะทิพี่น้องจ้ะ โอ้ย พอดีกินเลยพี่น้องจ้ะ มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกันค่ะ มาตักเสิร์ฟเลยเนาะค่ะ ก็ทำเป็นเมนูของคาวนานแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็เปลี่ยนมาเป็นเมนูของหวานบ้างเนาะค่ะเนาะ ที่แบบว่ากล้วยเรากำลังสุกกำลังงามเลยเนาะจ้ะ ก็เลยพาพี่พาน้องมาเฮ็ดกล้วยบวชชีกินจ้ะพี่น้อง ถ้าเรากินไม่ทันเราก็มาทำเป็นของหวานเด้อจ้า แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มาค่ะ กล้วยลูกกำลังงามค่ะ ไซส์มินิมินิ <laughs> น้ำกะทิเจ้มจ้นมากเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ ได้เต็มถ้วยเลย น้ำกะทิเจ้มจ้นเลย มาเด้อค่ะ มาแซ่บๆแม่โจ้เด้อ ทำกินเองง่ายๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยแล้ว ขอปิดฝาหม้อนะคะ เป็นเมนูเนาะค่ะ เป็นเมนูของหวานเนาะค่ะเนาะ กล้วยบวชชีบ้านๆ ทำกินเองค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ซื้อได้หาเนาะจ้ะ กล้วยปลอดสารจ้ะพี่น้องจากบ้านแม่โจ้ที่ขอนแก่นนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่มากินกล้วยบวชชีกับแม่โจ้เด้อค่ะ ทำกินเองง่ายๆ สไตล์แม่โจ้ Channel คนอีสานไกลบ้านคนบ้านๆเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังแรงใจให้แม่โจ้ด้วยดีตลอดมาเนาะค่ะ คลิปนี้กับพามาเฮ็ดกล้วยบวชชีแซ่บๆกินเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่โจ้ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะ ขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ เฮงๆรวยๆนะคะ ปังๆเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube ก็ให้ปังๆเฮงๆเด้อพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย